ศิรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณสันติวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่ครั้งที่ 8 คุณอดิศรกำเนิดสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ คุณสุภักดิ์ศิวรักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคาร CIMB ไทย
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทั้ง 4 ท่านบนเวที เพื่อทำพิธีเปิดขุมทรัพย์แห่งอาเซียน ในงานมหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่ครั้งที่ 8 ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ
เชิญค่ะ
เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วเรามานับถอยหลังเพื่อให้ท่านประธานสั่นระฆังเป็นสัญญาณในการออกเดินทางค้นหาขุมทรัพย์แห่งอาเซียนพร้อมๆกันครับ
5
5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือให้กับการออกเดินทางค้นหาขุมทรัพย์แห่งอาเซียนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านนะครับร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับขอเรียนเชิญครับ
4 3